สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอธิชาอัมภัยชื่อเล่นชื่อใบเตยค่ะ วันนี้ใบเตยจะมาเล่านิทานเรื่อง ลาไหลนายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ มีลาอยู่ตัวหนึ่งเขาทำงานอยู่ที่สวนผลไม้ มันต้องทำงานอย่างหนัก แต่อาหารที่มันได้รับกลับเป็นเพียง นมและข้าวโพดเท่านั้น มันรู้สึกผิดหวังอย่างมากจึงไปขอให้นางฟ้าช่วย นางฟ้าจึงส่งให้มันไปอยู่กับเจ้านายคนใหม่ เจ้านายคนใหม่เป็นช่างปั้นหม้อ เจ้านายคนใหม่เขาใช้เจ้าลาในการแบกหินก้อนใหญ่ หนักๆเป็นระยะทางไกลๆเพื่อใช้ในการปั้นหม้อและทำสิ่งของต่างๆ เจ้าลาเลยไปขอให้นางฟ้าช่วยอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เจ้าลาจะขอให้นางฟ้าช่วย ครั้งนี้นางฟ้าจึงส่งให้มันไปอยู่กับช่างฟอกหนัง เจ้านายคนใหม่ของมันโหดร้ายมากทั้งเฆี่ยนตีอย่างหนักทำให้เจ้าลาสำนึกว่า ตอนที่อยู่กับเจ้านายคนแรกที่สวนผลไม้มันช่างสุขสบายมาก และถ้ามันไม่ทำงานมันก็คงจะถูก ฟอกหนังขาย แล้วก็ต้องตายแน่ๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ต้องทำงานอย่างหนักคือคนที่ไม่พึงพอใจกับสิ่งที่มันเป็น ขอบคุณค่ะ